มาเด้อพี่น้อง ปลาพุ้นนะ มาเอาปลาข่อนเด้อมื้อนี้ ข่อนของแท้เลย เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งเด้อ ข่อนคักๆ เด้อ เห็นโตปลาเลยจ้ะ พูนพูน ตอนซ่อนบ่ คันโตบ่ทันใหญ่จ้ะ โตส่ำพออูนี่ล่ะ พูน เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งตอนเก็บแล้วเด้อจ้ะ ให้เก็บก่อน พู้น มีไปฮอดพู้น นี่ก็ข้าวกำลังใกล้สิพอเกี่ยวแล้วจ้ะ 3-4 มื้อ พอเกี่ยวอยู่ดอกพู้น เหลืองกอมกันแล้ว อีก 3-4 วัน เดี๋ยวสิมาอัปเดตตอนเก็บปลาแล้วเด้อจ้ะ ได้หลายปานใด